ได้เลยบ่พ่อ
คนรู้จักทางเอาไว้เจ้าคือกัน
อืม
คล่อง
คล่องบ่พ่อ
มีแต่พูด
บ่ได้บ่บ่ขับรถไวปะโทบ่
ก็เป็นหม้องหม้องไวก็ไวหั้นแหล้วเว้ยสร้างเว้ามันว่างก็เหยียบแหน่นะเว้ยถ้ามันว่างก็สิ
อ๋อ นึกว่าขับบ่ดีซั่นดอกถ้าขับบ่ดีเขาสิปลดพ่อตำแหน่งขับรถ
คำ คำมันว่างก็
<chuckles>
เหยียบเหยียบแหน่ออกไป
อืม
บ่ทะลนทลายก็บ่กล้าแซงก็มันก็แซงก็โอ้มันหม้องบ่เป็นตาแซงก็ไผสิไปแซงเว้ยเสี่ยงชีวิต
อืมคุณดอกลำดวนให้สติกเกอร์นะคะ
สุขภาพปู่ตอนนี้โอเคอยู่นะปู่เนาะ
อา
คุณสมรักนะคะ
ดีขึ้นหลายแล้วเนาะ
คุณสมรักให้หัวใจบวกๆนะคะ ดอกลำดวนให้สติกเกอร์นะคะอ่าใครมาเนาะนะคะ
ผู้ใดมา ผมไปซื้อกับข้าวให้ปู่บ่ อืม
คุณดอกลำดวนให้สติกเกอร์นะคะเนาะ
คักแล้วหลานขับรถก็เก่งแน่นู่นนี่น่ะ
อันนี้ก็ให้สติกเกอร์มานะคะดอกลำดวน
มันเก่งอยู่ผู้ใดมันมีรถเด้มันก็ขับ
ให้หัวใจบวกๆมานะคะ
ของพ่อมันก็ได้พ่อมันบ่ได้ใจร้อนปานนี้แล้วไปพู้นน่ะ
อืม
อ๋อ
เด้อมานี่สี่ชั่วโมงผู้ใดเพิ่นบ่นั่นเด้มา
กล
อืม
บ้านกกอกนั่งมานำเพิ่นพ่อมัน
กล
<laughs> บ่ได้จวดปานใดดอก
กลกลอง
ใจเย็นหมอน่ะเอา
ปู่ไปกับลุงป้าด้วย
ต้อง
ใช่ไหมคะ
หาแนวข้าวให้พ่อกินนะ
ปู่อยู่บ้านค่ะปู่อยู่ที่บ้านนะคะ
เนาะ ไปผู้ใด
คุณ คุณ
ครบแล้วบ่แปด
สิหาข้าวให้
โสภา
นาที
พ่อกินฮะ
ให้สติกเกอร์นะคะ ดอกลำดวนให้หัวใจบวกๆนะ
หาข้าวให้เพิ่นกิน
เออ
คะคุณสมศรี
ครับ
อาบ
เวช
ข้าวกับปลา
น้ำอาบท่า
ทหารให้หัวใจบวกๆมานะคะขอบคุณนะคะ
มาแล้ว ก็
คุณสมศรีเวชทหาร
ปู่เพิ่นก็เตรียมความพร้อมมาแล้ว
อ่า
ยาก็เอามาพร้อม
ประคอง
อ่า
ประ
เสื้อผ้าหนาแพรอืมแล้วก็ได้พูดได้คุยกับทางยาพาเป็นที่
ประคอง
อ่า
เรียบร้อย ครับพักผ่อนเนาะปู่เนาะ
เย็นๆให้ปู่พักผ่อนนะ
อ่ะ
อืม
ได้พักผ่อนได้
ให้ปู่พักผ่อนปู่มาเหนื่อยๆนะคะเนาะ
อ่ะปู่มาเหนื่อยๆเนาะโอ้เจ้าหิวน้ำปะโทพระเจ้า
มากินข้าวก็ ประมาณสองชั่วโมงครับ เดินทาง
เพิ่น
นั่งรถสองชั่วโมง
ร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้อง
มาถึงเพิ่นก็
อืม
เดินทาง
ก็สิเมื่อย
แปลกใจนะ
มาจาก
แล้ว
วังเยี่ยมนะครับ
ความเจริญของบ้านนะ
อืม
ร้อยห้าสิบกิโล
อืม
เดินทางมาด้วยความปลอดภัย
สองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าอยู่เนาะอืมว่า
ครับสองชั่วโมงกว่าเราก็บ่ได้ฟ้าวได้ฮีบปาน
โอ้สองชั่วโมงกว่า
อืมบ่ได้ฟ้าวได้รีบบ่ได้ก็รถก็
ใดค่อยไปค่อยมา เพราะมันเป็นช่วงเลิกงานพอดีเนาะ
อืม
ถ้าแม่นอันนั้นก็สี่โมง แต่ว่าอันนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจให้สติก
ก็ใครเนี่ยพอไปพอมา
วันหยุด
เกอร์มานะ
อยู่
เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์
คะให้สติกเกอร์ขอบคุณ
เก้าสิบ
เนาะมื้อนี้
นะคะ
ครับ
เนาะ
อ่าแม่ดาปู่มากับใครคะปู่
ครับอยู่หลาย
เก้าสิบร้อย
มากับไทยบ้านนอกค่ะ
ก็สิวิง
สิบแปด
เวียน
ไทยบ้านนอกไปรับมานะคะ
ค่อยไปค่อยมาครับ
ร้อยสิบแปดร้อย
นี่ค่ะไทยบ้านนอกไปรับมานะคะ
แต่ก็
ร้อยเศร้า
พอดี เพิ่นก็กำลังออกเดินทางพอดี
คือ ตอนมาพอดีรถรถออกก็แม่นบ่
ครับแม่น
ไปแล้วแม่นบ่
ครับ พอดีสวนทางกันนั่นแหละ
<laughs> เห็นรถตู้ออกไปพอดีแต่เราก็หุ่นหลังไปหั้นเนาะอืมพูด
เออ พอดีสวนทางกันนะปู่
ครับสวน
สวนทาง
เออก็
ทางกัน
กันเนาะ
สวนทางอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ
เราเห็นแล้วว่าเจ้า
อืม
ฮอดแล้ว
มาเราถ่าเจ้ามา
อืม
อืม
มาแล้วไทยบ้านนอก
มาแล้วมาแล้วเขาว่า
พ่อดองก็ไปแม่นบ่ไปแนวเนาะ <laughs> พ่อดองสร้าง
อ้าวดองกับดองมาเจอกันเนาะ
เออยังจะเจอเราไปบ่กี่มื้อดอกมา
อืม
อ่า
ครับผม
แต่ฟังเว้านี่บ่โทสี่มื้อพู้นเด้อสามสี่ห้ามื้อพู้นเด้อ
อืม โอ้ย อันเพิ่นตัดผมทรงใหม่เหรอเด้นี่
แม่นบ่
โธ่
อุ้ย
โธ่ว่าติ
<laughs>
หล่อกว่าเก่าเด้
ข้อย ข้อยบ่ทันได้ตัดผมเลยมื้อเช้านี้
เอาเอา
ฮะ
มัน
บ่ทันได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ยาก
ตัดผม
ได้อันนั้นก่อนจังอันนั้นปู่
ให้หัวใจบวกๆมานะคะอันนี้ก็ให้หัวใจบวกๆมานะคะ หนุ่มศรีรัตนะ
เอาก็นอนอยู่นี่แหละ
ไทยบ้านนอก
เออนอนไสก็นอนได้เอาไป
ขับรถไปรับปู่
มันมานอนอยู่นี่แหละ
พองครับค่ะถูกค่ะ
อันที่ ยาพาเพิ่นฝากอัน
อันนี้ก็ให้มันจะบวกมานะคะนี่ก็ภาษาอังกฤษไม่ถูก
ศาสตร์มาเนี่ยผมเอาไปข้างในหน่อยเด้อ ศาสตร์
ให้ถึงจะมานะคะ
มันเล่าให้เจ้าเจ้าคือบ่เอา
ผมเอาฝากกันทางคุณลุงคุณป้าผมบอกผมขออนุญาตเพิ่นแล้ว
คุณมาลีนี มาลีนีนะคะ
เออแม่นอยู่
ให้หัวใจมานะคะ
อ่าเดี๋ยวเอาฝากทางคุณลุงซะเป็นฝีมือ
เว้ากันอยู่ เออฝีมือ
จากทาง คุณแม่เนาะทางยาพา
ขอบคุณหนุ่มศรีรัตนะนะคะให้สติกเกอร์นะคะหนุ่มศรีรัตนะนะคะสู้ๆนะคะหนุ่มศรีรัตนะ
อืม
ก็สำหรับ
ก็
ใครมาส่งปู่
บรรยากาศก็แบบนี้นะปู่บ่ฮ้อนบ่หนาว
มาให้กำลัง
พองครับ
ปานใด
ใจปู่
ไทยบ้าน
แล้วก็ช่วงนี้ผม
ปู่มาเมื่อยๆ
นอกค่ะ
มีลมไข้แน่
นะคะนะ
เออ
อยู่
โอ้นี่ค่ะ
ทางนั้นก็บ่ร้อนบ่หนาว
นี่ค่ะไทย
ไป
ปานใด
บ้านนอก
ครับก็
ทางข้อย
แล้ว
ไปรับ
ก็ได้แต่ว่า
ซูซีกันประมาณนี้เนาะ
นะคะ
นะคะ
ไทย
อยู่
แต่ว่าข้อยนอนข้อยก็เปิดพัดลมตลอดเดะข้อยอยู่เรือน
บ้านนอกไปรับมานะคะ
ปกติทางคุณปู่นี่ประมาณจักทุ่มครับคุณ
เอาอยู่พุ้นมันไม่หนาวบ่คะปู่
แต่มัน
ปู่นอนนี่
ฮะ
ปกตินอนจักทุ่มครับอยู่อยู่วังเยี่ยม
ไม่ข้อย นอนหว่างสามทุ่มพู้นแหล้วหมู่ว่าสามทุ่มก็หลับแล้ว
โอ้สามทุ่มเนาะ
อืม
อืม
แต่ไปตีสองตีสามบ่อยากหลับเดะบัดนี้
ไทยบ้านนอกไปรับมานะคะ
ครับผม ตีสองตีสามนี่ตื่นแล้วบ่ครับ
เออตื่นแล้ว
โอ้ นอนสามทุ่มโอ้เต็มอิ่มเลยนะเนาะ
เออเต็มอิ่ม
ครับ
อยู่พุ้นน่ะหนาวอยู่บ่ปู่หรือฮ้อน
ร้อนอยู่คือกันนั่นล่ะหมู่ว่าอากาศ
ฮ้อนเนาะ อันนี้ก็หากฮ้อนว่างสองสามมื้อนี่นะ
แต่ว่าแต่ว่ายามมื้อเช้าสิเย็นแหน่จักหน่อยอยู่
ครับผม
ยามมื้อเช้าทางนี้อาจสิเย็นกว่าอยู่จักแหล้วมันมี
เย็นกว่าอยู่ค่ะ
ภูเขาภูเขาล้อมอ้อมแหน่เนาะเราไปทางข้อยมันบ่มีภูเขาเดะ
ครับผม
ทางนั้นมันมีเป็นที่ราบเราไป
อืม
อันนี้มันมีภูเขามันก็สิเย็นนำภูเขานั่น
ฟังปู่เว้าเนาะค่ะเนาะ
ดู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 ไปดูไปดูไปดูเจ้านิกไปดูเจ้านิก
อ๋อเจ้านี่จะกลับ
อืมดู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 
ครับ
ไปไปไปลุงจิม
ตอน
ไปดูเจ้านิก
ลุงจิมสิเอาลุง
อืมได้กินข้าวเที่ยงอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะนิก
ตอนเที่ยงกินข้าวตอนเที่ยงจักโมงครับปู่
จะขับรถเองเลยเหรอ
บ่ได้กินเลยมื้อนี้
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
ขับรถเองเลยบ่